สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ มารับชมต่องวดครับ ปู่38เด้อครับพี่น้อง ครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม ครับ ล่างปู่เด่นเน้นให้ 5 ตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนงวดนี้ครับ มารับชมรับฟังนำกันครับ ว่าปู่38จะเน้นย้ำต่องวดตัวไหนเนาะครับเนาะ ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับ สาธุ กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการครับ
นมัสการครับ
2 กับ 5 เหมือนกัน
ครับปู่
5 กับ 8 5 3 2 กับ 5 เอา 5 คือเก่า
ครับ
มีแต่เข้า 5 คือเก่า
5 คือเก่าที่ปู่งวดนี่
5
ครับ
มาแฮงขนาด
โอ้ ครับปู่ งวดที่แล้วนี่ 5 ล่างเนาะปู่เนาะ ครับ
<laughs>
5 ล่าง ครับ คือว่าปู่ได้ 05 บนนำบ่ครับปู่
เออ 05 บน
โอ้ ครับ เพราะว่าปู่
<laughs>
ศูนย์นี่ ปู่เน้นให้บ่าวเฒ่ามี 06
06
กับ 16
มันบ่ไปเนาะ
ครับปู่
<laughs>
คือว่าไทบ้านได้หลายบ่ปู่
โอ้ย หลายเลย <laughs> ไปบิณฑบาตบ่ 05 06 บนเห็นบ่ ล่าง 57 มันบ่ไป
เอาปู่
ปู่ฟันโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ 05
มาเดี๋ยว
โอ้ ค่ะ
สุดท้าย นี่เดี๋ยวมันก็มาคือเก่านะมา
ครับปู่
ล่าง 6 นะนี่เด้อ
ครับ
6 งวดนี้บน 6
ครับ อันนี้
0 มาหันเห็น
หลักใดครับปู่
หลักมันเป็นหลักสิบเลยวะ
หลักสิบบ่ปู่
นี่ 0 เห็นปู่หัน ปู่มัก 06 แม่น 0 เนาะ
ครับ แม่นครับ ปู่เน้นให้ 06
โอ้
ครับปู่
กับ 16 นี่แหละ เห็นบ่
ครับ แม่น
งวดนี้ 6 6 7 6 1 บน
ครับ 627 นี่คือเป็นหลักสิบเป็นบ่ปู่
นั่นแหละ นั่น
ครับ โอ้
หลักสิบหลักหน่วยละบ้าน
ครับ มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยบ่ปู่
แต่ว่าหลักสิบหลายกว่ามึงอย่างนี้แหละ
ครับผม
17 07 นี่เด้ เห็นบ่
ครับ
แต่ว่ามีคู่เทียสามตัวเลย
ครับ
6 เนี่ย งวดนี้ปู่มักมัน 0 วันที่ออกนำกัน 06 มันบ่
ครับปู่ เป็น 05
05
อันนี้เป็นบนบ่ปู่
เออ เป็นบนได้เป็นเด้อ
ครับ
ล่าง เป็นล่างบน
ปู่อันไหนล่างครับผม
นี่แหละ ตัวนี้ก็มาล่าง
ครับ
3
ครับปู่
5 คือเก่านั่นเป็น
ครับผม
5 5 กับ
ครับ
5 กับ 6
อันนี้ชุดนี้เป็นล่างมันบ่ปู่
มันถืกเบิดน่ะ นี่แหละอันปู่ว่า
ครับ
บนอย่างเดียว
ที่ชุดเต็มปู่
นี่ 05 ปู่ <laughs> นี่
ครับ
ปู่เอา 05 กับ 06 นี่
แม่นอยู่ครับ
05
คันบ่มีอยู่นี่บนอย่างเดียว คันบ่มีอยู่นี่จะไปซื้อเสียเงิน คันบ่มี
ครับ อยู่ในชุดนี้บ่ปู่
เออ นี่ ตลอด ออกมานี่ถืกคู่งวด เห็นบ่
ครับปู่
นี่เห็นบ่นะ 17 เห็นบ่นะ นี่ 07 นี่อยู่นี่
ครับ
เบิดปี <laughs> คันบ่มีอยู่นี่อย่าไปซื้อเสียถิ่มเงินบน
ครับ
แต่เที่ยก็ออกล่างนำอยู่
ครับปู่
ปู่มั่นใจ ล่าง 57 กับ 52 เท่านั้นเด้องวด
ครับ
57 52 ล่าง สอง
ล่าง 57 กับ 52
เออ นั่นแหละ มีเท่านั้น
เอาละบนเลยปู่ ไอ้ปู่ชุดล่างปู่นะครับ ที่ปู่เฮ็ด
มาสองตัวล่าง
ล่างมาสองตัวที่ปู่
เออ นี่ มีสองสูตรอยู่นี่ มาสองตัวคือกันเบิด
อ๋อ งวดเมื่อกี้มา 53 นี่บ่ปู่
เออ เออ นี่
ครับ สอง สี่ หก หก เจ็ด เจ็ดตัวมาสองตัวบ่ปู่
เออ มาสอง
ชุดล่าง
ชุดล่าง
384 50 16
มาสองตัวอยู่นี่
ครับ ปู่มักคู่ใดล่ะครับ ล่างงวดเนี่ย
ปู่มัก 57 กับ 52 นี่มาอยู่
เอ้า มีแต่ห้าที่ปู่นี่
นั่นแล้วมาห้าแล้ว
ครับ 7 กับ 2 บ่มีที่ปู่
บ่
มันจะบ่มาในนี่บ่ปู่ 585
เออ นี่ นี่
51 บ่ปู่
นี่ นี่ นี่
อ๋อ ชุดนี้
เออ นี่ปู่มัก
ครับปู่
มันมาสองตัวคือกันอยู่นี่
ครับปู่
ครับ
นี่เด้นี่ 57 52 ปู่มักกูหมู่
ครับ
ล่างมาเจ็ด ห้านี่ปู่มั่นใจแฮงกว่าหมู่ล่าง
ล่างห้า โอ้
บ่ว่าแต่ 100 เปอร์เซ็นต์เด้อ ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ มั่นใจห้า ล่างห้ามาอีกติปู่
เออ ว่าเป็นจะเคลียร์อะไรอยู่นี่
ครับผม
นี่ 5 กับ 6 5 กับ 6 เอา 5 มาหัน ปู่ว่าเอา 5
ครับ แม่น ชุดล่างเมื่อกี้ปู่
นี่ นี่ นี่ตัวว่ามาปู่บอกเห็นบ่
ครับ
ตัวบ่มี นี่ 6 นี่ปู่บ่ให้เอามาใกล้ 6 ล่างว่าหั่น
ครับ แม่นปู่
4 นี่งวดนี้
ครับ
งวดนี้ 4 บ่มาแม่นบ่ครับ
เออ นี่ เห็นบ่นี่ ห้าก้อนกับ 2 บ่มานี่นั่น ออก 6 ครับ 1 นี่ ว่าหั่น 6 บ่มี เห็นบ่นั่น ออก 53 นั่นเนี่ย
ครับปู่
ครับ
<laughs> งวดนี้ 4 บ่มี
4 บ่มีแม่นบ่ปู่ล่าง
นั่นแหละนะ
ครับผม
ห้าตัวเดียว อันนี้มันมาซั่นเดียว
ครับปู่ ห้าตัวเดียว 52 57 บ่ปู่
นั่นแหละตัวหนักมันมีตัว
ครับผม ละบนเด้ปู่
บนก็ 61 กับ 69 นี่ปู่มักแฮง
61 69
61 69 67
67
67 นี่มันย่านมันเป็นเลขหนึ่งนำนะ 67 61 นำ
ครับ มีสามตัวบ่ปู่
มีเท่านั้นละ
หลักร้อยได้ไป
หลักร้อยก็มักห้านี่ ปู่มักห้า
ห้าบ่ปู่
561
ครับ
561 ปู่มักเด้อ
ครับ อ๋อ มี 61 69 67 ครับ
นี่แค่นี้
ครับ เพราะว่าปู่ที่ให้มามี 06 แต่ว่า 05 ปู่ก็มีนำแม่นบ่ปู่
มีอยู่
โอ้ ครับผม
ว่าหลายตัวปู่เอา
ครับปู่
มั่นใจก็ 06 แฮง กับ 16 ตัว
ครับ
บ่ถืกบางงวด 90 บ่
ครับ
มีเก้าบ่เขามันผิด เลข 9 เลข 6 ปู่ว่านี่ผิด ผิดตัวนี้ ปู่เลยบ่เขียนมาแต่ฝุ่นมันแล้วมาเขียน ที่เขียนมาแต่เบิ่งบัด
ครับ
57 52
ครับ
มัก 58 กับ 58 59 อยู่นี่ มีสองตัวอยู่นี่
ครับ
นี่สองตัวแน่นอนอยู่
สองตัว
ล่าง
บนหรือล่างปู่
ล่างนี่
ล่าง
มาสองตัว อันนี้คือกันนะ
ครับ
52 เนี่ย เนี่ย มึงยัง
ครับ
ตลอดคือกันเด้
ฟันที่ 5 เลยบ่ปู่
วิ่ง 5 เลยนะ 52 57 เนี่ยคือเก่า
ครับ
นี่แหละมีเท่านี้ สูตรนี่ก็ถือคือกันมาสองตัวตลอดเลย
ครับ
มาสองตัว สองตัวเลย
ครับปู่
นี่คือกัน 57 52 คือเก่า มัก 59 ก็เอาสติ ซุมมักเก้า
ครับปู่
ปู่มัก 57 57 ตัวเดียวเลย ปู่มักไง
57 ตัวเดียว
รอง 52
รอง 52 นะปู่เนาะ
เท่านั้นแหละ
ครับ
ปู่เอาเท่านี้ที่บ่ได้แปลหลายตัวเลย
บนเด้ปู่
บนนี่ก็ 67 61
67 61
เออ
ครับ
เอาที่ 6 เลยบน
เอาเน้นที่ 6
แม่นน่ะ
ครับ
67 61 69
67 61 69 เน้นตัวใดปู่
เน้นปู่มัก 69 ก็มัก 69 61 เนี่ยมักเท่านี้ละ
ครับ ครับ
มันมีเท่านี้
ครับปู่ ครับ 61
นั่นแหละ 61
ครับผม
6 มา 6 นี่ก็ 6
ครับ ครับปู่ ปู่ สามตัวนี่ 561 บ่ปู่
แม่นน่ะ 561
สามตัว 561 บนนี่ฟันเลยวิ่ง 6 มันบ่ปู่ ปู่
กันศูนย์ เออ เอากัน เอากันไว้นำแน่ ล่างอัน 09 เด้อ
09 บ่ปู่
08
เอาปู่ คือเด่น 5 ปู่คือเน้น 5
บ่ ตัวรองไว้บ่
รองบ่ปู่
รองไว้นะ หามา 08
ครับ
จนมา 8 เลย
ครับปู่ เอาได้ 8 มาบ่ปู่ ได้ 8 มาได้ใส่อีก
นี่เด้ นี่เด้ เห็นมา
ครับ
นี่เด้ นี่
ครับปู่
มันออกนำกันไปนั่น
ครับ
08 นี่ไหม หามาสั่น
ครับ
08 นี่คือ 57 อยู่นี่แล้ว 57 52 หารมา
ครับ
08 อยู่นี่มันมาสองตัวนะอยู่นี่
เอา ครับปู่
ครับ สองตัว มาสองตัวล่างอยู่นี่
ครับปู่
ว่าถ้าพิจารณาอยู่นี่ มันมี 08 นำนะ
ครับ
52 57เท่านี้
ครับ เอาปู ปูจัดกัน 08 ไว้อีกตัวหนึ่งบ่ปู
เออ กันไว้ 08 ไว้เป็นห้าอยู่นี่ มันมา มันมีอยู่นะ 08 นะ
ครับ
หานงอมาลังนะ
ครับผม อ๋อ
ศูนย์หาน ครับ งอมาลัง มันมาบ่จังซี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้เปลี่ยนเดิม มาได้คือเก่านะ
ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่ 38 เนาะครับเนาะ เน้นต่องวดครับ สามตัวบน 561 ย้ำบนวิ่ง 6 ท่านผู้ชมครับ 61 69 ปูว่าตัวเน้นครับ 67 ร่องกันไว้
ล่างเอาห้า
ล่างวิ่ง 5 ตัวเดียวครับ เน้นที่ 5 นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาปูกะ 5 ล่าง ปูเน้น 5 ล่างเลยครับผม ครับ เน้น 57 คู่เดียว 52 08 วาอยู่ในชุดล่างเนาะครับเนาะ มีติดมานำปูว่ากันไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ครับ ก็ตามนี่พี่น้อง ครับ ปู่ 38 ครับ โอ้ ปูเน้นให้แต่ 06 เนาะปูเนาะ กับ 05 ปูบ่ได้เน้นให้ท่านผู้ชม เอาแต่ว่าปูว่าครับ คนก็ถูกนำบ่ปู โอ้
05 คือเก่าเนาะ
ครับ เอาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนคือเก่าครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ